10 นทีโสตสูตร ว่าด้วยกิเลสเปรียบด้วยกระแสน้ำ แท้จริงพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้ว พระสูตรนี้พระอรหันต์กล่าวไว้แล้ว ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย อุปมาว่าชายคนหนึ่งถูกกระแสน้ำคือปิยรูปสาตรูปพัดพาไปอยู่ คนมีตาดียืนอยู่บนฝั่ง เห็นชายคนนั้นแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า พ่อหนุ่มท่านถูกกระแสน้ำคือปิยรูปสาตรูปพัดไปอยู่แล้วจริงๆ แต่ในกระแสน้ำนี้มีห้วงน้ำลึกภายใต้ที่มีคลื่นมีน้ำวนมีสัตว์ร้ายมีผีเสื้อน้ำ ซึ่งท่านจมไปถึงแล้วต้องถึงความตาย หรือไม่ก็ได้รับความทุกข์ปางตายแน่นอน ครั้นชายคนนั้นได้ยินเสียงของชายที่อยู่บนฝั่งนั้นแล้วก็พยายามใช้ทั้งมือและเท้าแหวกว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นมา ภิกษุทั้งหลายตถาคตทำข้ออุปมานี้ไว้เพื่อให้เข้าใจความแจ่มแจ้ง ก็ในอุปมานี้มีความหมายดังนี้ คำว่ากระแสน้ำเป็นชื่อของตัณหา คำว่าปิยรูปสาตรูปเป็นชื่อของอายตนะภายในหก คำว่าห้วงน้ำลึกภายใต้เป็นชื่อของโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า คำว่ามีคลื่นเป็นชื่อของความโกรธและความคับแค้นใจ คำว่ามีน้ำวนเป็นชื่อของกามคุณห้า คำว่ามีสัตว์ร้ายมีผีเสื้อน้ำเป็นชื่อของมาตุคาม คำว่าทวนกระแสน้ำเป็นชื่อของเนกขัมมะ คำว่าพยายามใช้ทั้งมือและเท้าแหวกว่ายเป็นชื่อการเริ่มทำความเพียร คำว่าคนมีตาดียืนอยู่บนฝั่ง หมายถึงตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเนื้อความดังกล่าวมานี้แล้วในพระสูตรนั้นจึงตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า ภิกษุพึงละกามทั้งหลายให้ได้แม้จะด้วยความยากลำบาก เมื่อปรารถนาความเกษมจากโยคะต่อไป ควรเป็นผู้มีสัมปชัญญะ มีจิตหลุดพ้นจากกิเลสได้ ในเวลาที่บรรลุมรรคผลนั้นๆก็จะสัมผัสวิมุตติได้ ภิกษุนั้นเป็นผู้จบเวทอยู่จบพรหมจรรย์แล้วถึงที่สุดของโลก เราเรียกว่าเป็นผู้ถึงฝั่งแห่งภพ แม้เนื้อความนี้พระผู้มีพระภาคก็ตรัสไว้แล้ว ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้แล นทีโสตสูตรที่10จบ